นำพาทุกท่านมาชมการแข่งขันเรือเล็ก
รอบรองชนะเลิศเที่ยวแรกร่องน้ำแดงเรือที่ไม่ธรรมดาความสำคัญจากนั้นนะครับเทพอดิศรจะไหลไปใจกับโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีดูตามสายตาโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแต่ว่าเหลื่อมล้ำมาไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบที่เราปล่อยเรือออกมาแบบนี้คุกคีสูสีดูตามสายตาว่าเทพอดิศรเหลื่อมล้ำมาแล้วว่าจะเป็นโรงเรียนกีฬาแต่นี้ได้ดูได้ดูดีว่าแล้วโรงเรียนกีฬาเริ่มกิเลสใส่นี้เทพอดิศรตะคุบมาจะได้เป็นของของกระทงรู้ว่าจะคุบได้เริ่มไม่ได้เลยว่าอาเทพอดิศรยังเฉยยังเฉยอยู่ในตอนนี้เทพอดิศรยังเฉยอยู่ในตอนนี้บอกว่าไม่สนจิตสนใจเลยไม่คุมมาผมตามหาอย่างนี้สลับไปสลับมาเรื่องเลยคู่นี้คู่นี้สูสีละวะ
กับเรือหาปลา สนามบ้านจานตะโนนอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งทำการแข่งขันเมื่อวันที่สี่ เดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่นี้เป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ ระหว่างเรือ เทพอดิศรร่องน้ำแดง กับเรือ โรงเรียนกีฬาอุบลราชธานี ร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขันเป็นจังใด ไปชมกันในคลิปครับ
สลับมาสลับมาคู่นี้ถึงตัวออกออกได้มาได้แต่หัวเบียงหัวขายเพียงขายต่างคนต่างขายต่างคนต่างมีต่างคนต่างตีต่างคนต่างตีออกมานี่เท่าไรใส่โรงเรียนเกียรติหัวเราขายขายแล้วก็จะบอกว่าให้โรงเรียนกีฬาโรงเรียนกีฬาให้จะบอกมาก่อนแล้วก็ไหลนิดๆเข้า
เส้นไอ โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วเที่ยวแรกรอเจ้าภาพสขาอ่อนแล้ว ถามเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติมิรชาตัดสินให้เรือที่ชนะอยู่ในร่องน้ำน้ำเงินโรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีเป็นเรือชนะ โรงเรียนกีฬาอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับพี่น้อง